สิบประโยคเรียกเงิน ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงิน เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกคุณ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวัน เงินสร้างเงินให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันมีเงินเหลือเฟือ มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ